สวัสดีครับ พบกับเช้าวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูง อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์หกสอง ห้าหกศูนย์ แปดสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ ใส่กรอบนะครับ จะเป็นพระสมเด็จใส่กรอบนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองนะครับ ด้านหลังก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆเลยนะครับ แต่ละองค์นะครับ ด้านหลังขององค์ที่สองก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ จะเป็นเนื้อออกสีขาวนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆกันเลยนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรีทุกองค์นะครับ ด้านหลังขององค์ที่สามนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ องค์นี้จะมีตะกรุดฝังอยู่รอบๆนะครับ จะมีเม็ดตะกรุดฝังอยู่นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ จะมีสีเขียวนะครับ เป็นเนื้อสีเขียว ด้านหลังก็จะมีเม็ดตะกรุดฝังอยู่นะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ องค์นี้ตรงฐานของท่านก็จะมีตะกรุดฝังอยู่เป็นหลอดเลยนะครับ เป็นหลอดยาวเลยนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาของท่านชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ องค์ที่ห้านะครับ องค์นี้ เนื้อสวยๆนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองนะครับ น่าสนใจนะครับ น่าแบ่งปันไปเช่าบูชากันนะครับ ด้านหลังก็จะเนียนประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับ เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ ด้านหลังขององค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดนะครับ เป็นเนื้อเก่าๆนะครับ องค์นี้ เก่าไม่เก่าดูตามรูปนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ ด้านหลังขององค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้านะครับ ด้านหลังจะสลักคำว่าเฮงนะครับ องค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้านะครับ ต่อไปองค์ที่สิบนะครับ องค์นี้สวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆครับ องค์นี้ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ ดูชัดๆจะมีเม็ดตะกรุดฝังอยู่นะครับ ตรงจะจะเป็นตรงด้านซ้ายของท่านนะครับ แล้วก็จะมีตรงหน้าอกตรงอะไรนะพิมพ์ฐานก็มีนะครับ องค์ที่สิบนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองประดับด้วยเม็ดเพชรสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนี้จะเป็นกรอบกันน้ำนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสามร้อยบาทนะครับ จะส่งฟรีทุกรายการนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ขลัวโตสองสี่นะครับ สลักคำว่าขลัวโตสองสี่นะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาของท่านชัดเจนนะครับ เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสามนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบสามนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ ปิดท้ายกับวันนี้องค์ที่สิบห้านะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดตามหมายเลขได้เลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมดสิบห้าองค์นะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ